สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้พี่นกก็จะนำเสนอ EP ที่ 3/3 นะคะ ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะสำหรับการถ่ายภาพขายหรือไอเดียสร้างงานภาพทำเงินนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่ก็คือ เป็นวอลเปเปอร์ผนังนะ ที่พี่นกทำไว้เพื่อการสร้างงานภาพนะคะทุกคนนะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่าจะเป็นปูนเปลือยนะผนัง loft นะคะทุกคน นี่เห็นไหม วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะเพราะว่าแดดจัดมาก ร้อนด้วยนะคะก็เลยอยากจะนำเสนองานที่บ้านนะคะ งานแนวนี้นะคะจะเป็นงานเกี่ยวกับ wallpaper หรือพื้นหลังนะประเภท background tattoo นะคะซึ่งเป็นงานขายดีนะคะใน Shutterstock คู่แข่งเยอะนะแต่งานก็ยังขายได้นะคะทุกคนนะ ก็พี่นกจะมาแนะนำนะคะ ก่อนอื่นนะ คุณก็ ถ่ายรูปเป็น background แบบนี้นะคะโดยการเลื่อนมาตั้งกล้องให้ตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณก็ถ่ายไปเลยเป็นช็อตเป็นช็อตนะคะเสร็จแล้วเนี่ยวิธีเสริมไอเดียของพี่นกนะคะวันนี้พี่นกก็จะเพิ่มเติม Post-it ลงไปนะคะทุกคน นี่เลยนะแล้วก็จะติด Post-it ลงไปนะคะติดให้ตรงนะคะ เป็นไอเดียการสร้างงานภาพของเรานะ ซึ่งในเว็บ Shutterstock ก็นิยมสร้างกันแบบนี้นะแต่เราก็มีไอเดียแล้วก็ ดีไซน์ที่เก๋ไก๋ออกไปเพียงเท่านี้นะเสร็จแล้วคุณก็ถ่ายภาพเลยนะคะแบบนี้นะคะถ่าย ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะเสร็จแล้วคุณก็สลับตำแหน่งกันก็ได้นะคะทุกคน ก็จะมีทำเป็นแบบ ขั้นบันไดได้นะคะเดี๋ยวพี่นกทำให้ดูนะ แบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วคุณก็ถ่ายภาพนะคะเป็นงานประเภทนี้ก็จะเป็นงานจัดในแบบงานไอเดียนะคะทุกคน เสร็จแล้วคุณก็ถ่าย แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือกล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless นะคะดิจิตอลต่างๆสามารถทำได้เลยนะคะเพราะว่ากล้องทุกวันนี้ประสิทธิภาพดีแล้วนะคะเห็นไหมว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานภาพส่งได้บางคนบอกว่า ต้องเก่งต้องเป็นมืออาชีพนะคะสำหรับงานสาย stocker แล้วนะเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมืออาชีพถึงขั้นเทพขนาดนั้นนะคะจะต้องมีเลนส์ราคาเป็นแสนกล้องราคาเป็นแสนไม่เกี่ยวนะคะกล้องมือถือก็สามารถทำเงินได้ถ่ายภาพได้นะคะยิ่งคุณเริ่มจากต้นทุนที่ต่ำนะคะคุณก็จะได้กำไรเยอะย้ำไม่ผิดนะคะยิ่งคุณเริ่มต้นจากต้นทุนที่ต่ำคุณก็จะได้กำไรเยอะนั่นเองนะ นี่เลยจะทำกำไรได้ง่ายนะคะ สุดท้ายแล้วนะงานไอเดียที่คุณนำเสนอไปนะคะ จะถูกซื้อนะคะเพราะว่างานภาพนะคะเขาเน้นงานไอเดียเป็นหลักนะคะทุกคนนะ ก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะคะ นะ ลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะแล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะพี่นกขอไปทำการบ้านก่อนว่าจะนำ ความรู้แบบไหนที่พี่นกมีนะมานำเสนอให้คุณแบบที่ simple simple นะคะแล้วก็ easy แล้วก็ง่ายๆที่สุดนะคะคลิปนี้จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ